โอเคนะคะ เรากลับมา เป็นไงบ้าง เราได้อะไรมาบ้าง มาดูกันหน่อยนะคะ ก็ได้ของ เย้ วันนี้ this night calm นะคะ ก็คือไม่มีอะไรนะ ดีมากเลย แล้วก็ ทุกคนเป็นไงมั่ง บรูโน่ hungry เอาบรูโน่ไปกินซะ บรูโน่ แล้วก็ นี่มาเอาของก่อน ส่วนมาลินนะคะ ก็ ให้ไปนอนดีกว่าเนาะ ทาย ซานต้าก็เหนื่อยละ ให้ซานต้านอน แล้วก็บรูโน่นะคะ ลองมาเปิดกลุ่ดู มีอะไรให้ทำบ้าง ของอะไรเงี้ย ของเราตอนนี้เยอะมากเลย <laughs> นะ ก็ที่อยากทำก็คงจะเป็น vegetable เก็บเอาไว้สักหน่อย เพราะฉะนั้นก็จะ vegetable และน้ำ มีน้ำพอปะ น้ำ10 อันน่ะ น้ำ10นะคะ 90 โอเค แล้วก็ใช้น้ำกับใช้นี้ทำ vegetable ได้ มีอะไรอีก หมดแล้ว หมดแล้ว โอเค มาปลูกพืชกันหน่อย มาปลูกพืชกันหน่อย อุณหภูมิ 19 องศากำลังดีเลย อุณหภูมิกำลังดีเลย yes ปลูกพืชเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคงต้องไปที่กรองน้ำ ไม่รู้ว่าตัวกรองมันหมดแล้วยังนะ เดี๋ยวต้องลองเช็คอีกที ถ้าตัวกรองหมดก็แย่ <laughs> ลองเช็คอีกทีนะคะ เอาละ พร้อม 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 นี่เราไม่ได้วางกับดักหนูเอาไว้เนาะ มา เอา อันนี้ไปเลย raw food ตัวกรอง มีตัวกรองไหม จะได้กรองน้ำ ไม่มีตัวกรอง โอเค เราต้องทำตัวกรอง ทีนี้มันต้องใช้ component สิ ตัวกรองเนี่ยฮะ ใช่ไหม ตัวกรองต้องใช้ component ต้องใช้ component นะคะ ค่อยทำแล้วกัน ต้องการ component อีกเยอะเลย โอเค มาเช็คตรงนี้กันหน่อยเขาว่าไง เขาบอกว่า อ๋อ นี่มันเดิมข่าวเดิมข่าวเดิม แล้วก็เขาบอก we are happy to announce it is getting warmer นะคะ ตอนนี้ก็แบบ อุณหภูมิก็ดีขึ้น temperature should continue to rise นะคะ ก็อย่างที่ว่าไปคืออุณหภูมิก็จะค่อยๆดีขึ้น สูงขึ้นแล้วทุกคนก็จะ happy <laughs> ทุกคนจะ happy คิดได้ คราวนี้เก็บของเนาะ เก็บของ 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 โอเค ซอเบต เอาซอเบตไว้นะคะ อันนี้เป็นอาวุธให้เพื่อนเรา เผื่อฉุกเฉิน อันนี้เอาไว้ให้เรา เราต้องหยิบไปเอง อันเนี้ย ก็โอเค อาวุธครบนะคะ โอเค เรียบร้อย คงไม่มีใครมาใช่ป่ะวันนี้ เดี๋ยวรอเวลานิดนึงนะ ถ้าบ่ายโมงนะคะ ก็จะ ถ้าไม่มีใครมาก็จะ end day ไปเรียบร้อยเลย จะได้แบบขึ้นตอนกลางคืน เพราะว่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ใกล้ละ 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 ใกล้จะถึงเวลา end day แล้ว ใกล้เวลาจะถึง end day แล้ว yes โอเคค่ะ end day ไปเลย คราวนี้ก็จะไปที่ไหน warehouse นะคะ เราจะไปที่ warehouse กัน ก็ให้ซาวท่าไป แล้วก็มาลินนอน บรูโน่การ์ด โอเค ตามนี้นะคะ ก็จะเอาของไปด้วย แล้วก็อะไรดี ป้องกันตัวไว้ก่อน เราไม่รู้จะเจอกับอะไรบ้างนะคะ ก็ไปเลยนะ โอเค เอาละ มา เขาบอกว่า they seen some armed individual here เขาบอกว่ามีคน ดูเหมือนจะมีคนเห็นพวกที่ติดอาวุธอยู่ที่นี่นะคะ ให้ระวังตัวไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องระวังตัวหน่อยนะ เปิดประตู เปิดประตู เอาประตูปิด ประตูปิด ขึ้นข้างบน นะคะ เราต้องใช้ทางนี้ซะนะ โอ้ ตรงนี้ อ๋อ โอ้ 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 ระวัง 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 มันยังไม่เห็นที ยังไม่เห็นที ไปช้าๆ ไปช้าๆ อย่าวิ่ง มันทำอะไรกันอยู่ เราลองรอบสายตามองนะคะ เอาล่ะ ตอนนี้เราได้ของดีแล้วแหละเนาะ พวกมันสองคนคุยกันนะคะ บอกว่ามันจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกนานแค่ไหนหรือว่าเราจะเปลี่ยนอาชีพไหม ก็มาบอกว่า มันก็อยากจะกลับไปเป็นคนปกติเหมือนเดิม Humanitarian Aid Transport again เอ๊ะ มันเป็นอะไร Transport เกี่ยวกับ Transport Humanitarian Aid Transport ไม่รู้คืออาชีพอะไร บอกว่ามันจะกลับเป็นคนดีนะคะ Fix good and proper <laughs> ตอนนี้คือเป็นโจร <laughs> ตอนนี้คือเป็นโจร โอเค ปล่อยมันไปก่อนนะ ให้มันเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเราค่อยไปจัดการ เรามาเปิดทางหนีทีไล่ตัวเองก่อน <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้แบบหนีได้ทันนะคะ เอาละ คราวนี้ก็พร้อมแล้ว คราวนี้ก็เดินทางครับ เอาโคบาดักไว้เลย แกถืออาวุธ ฉันก็ถืออาวุธเหมือนกัน มีอะไรไหม ไม่มี เปิดได้ เปิดได้ โอเคค่ะ เปิดประตูหน่อย ไม่มีใคร ไม่มีใครจริงๆ ใช่ไหม จะได้เปิดประตูแล้ว แอบ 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 เฮ้ อ๋อ มันยืนอยู่ข้างบน มันไม่เห็นเราอ่ะ เมื่อกี้เราก็ไม่เห็นมันนะ <laughs> เราก็ไม่เห็นมัน มันก็ไม่เห็นเรานะคะ ก็ดี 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 มันออกไปข้างนอก แล้วก็มีอยู่ฝั่งนู้น โอ้ มันไปยิงอะไรวะ มันไปยิงอะไรแน่เลยน่ะ ได้ยินเสียงเหมือนมันยิง คราวนี้จะเอาไงต่อ คราวนี้หรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ คนนี้อยู่ในบ้านหนึ่งคน เราคงจะต้องลอบฆ่าคนนี้ก่อน น่าจะง่ายกว่า ได้ยินเสียงเหมือนใครกินอะไร อาหารเนาะ มีคนกินอาหาร เที่ยงคืนละ โอเค มาเปิดประตูมาละ แสดงว่ามันใช้เวลาฝั่งนู้นค่อนข้างนานนะ เพราะฉะนั้น อยากจะพยายามไปฝั่งนู้นให้ได้ อ๋อ ไอ้นี่ลงมา ไอ้นี่มาพอดี ไอ้นี่มาพอดี ฉันฆ่าแกนะ ถ้าแกเดินเข้ามาใกล้ๆ ฉันบอกเลย นี่ฆ่ากันเลย ฆ่ากันเลย ฟันเลย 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 นี่ ฟันเลย ฆ่ามันเลย โอเค ขึ้นไป จะยิงฉันอยู่แล้วอ่ะ พวกมันอยู่ไหน อีกคนหนึ่งอยู่ไหน ขอแอบตรงนี้ก่อนนะ อ๋อ มันอยู่ข้างนอก มันเข้ามาแล้ว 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 นี่ มันเข้ามาแล้ว มันเดินไปฝั่งโน้น เดินไปเลยนะ แกเดินไปเลย แกเดินไปเลย เราก็จะมาแอบตรงนี้ ย่องไปช้าๆ โอ้โห ทันพอดี นี่แน่ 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 ฆ่ามัน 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 นี่ ฆ่ามัน โอเค เรียบร้อยนะคะ โอ้โห ตื่นเต้นมากอะ ไม่รู้ คิดอยู่ว่าจะฆ่าได้หรือฆ่าไม่ได้ ตอนนี้เราก็วูน โอเค ตีสอง ต้องใช้ไม้งัด รีบๆใช้ไม้งัดก่อนดีกว่า เสียงดัง อือฮึ ฉันฆ่าคนเป็นว่าเล่น <laughs> เพื่อความอยู่รอด พวกแกฆ่าเพื่อนฉันเยอะแล้ว ให้ฉันฆ่าแกมั่งเหอะ <laughs> ไม่อยากได้เลยอะของพวกนี้เนี่ย อยากได้อย่างอื่น ตีสามแล้วครับ ดีนะที่เช็คเวลาอยู่ ไม่รู้อะไรบ้าง เอาไปก่อนตอนนี้ เพราะว่าไม่ดูแล้วแบบของไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ในนี้ ลงมาข้างล่าง ลงมาข้างล่าง โอเค ด่วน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  เฮ้ย ตรงนี้น่าจะมีอาหารหรืออะไรบ้างนะ โอ้ ใช่เลย มีน้ำด้วย ตีสี่ละ เดี๋ยวต้องไปละ เออ อีกนิดนึง อีกนิดนึง <laughs> ยังรอบมาก ไม่เอาแล้ว run to exit เลยค่ะ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว ต้องวิ่งละ ต้องวิ่งละ โอเค ต้องวิ่งละ ต้องวิ่งละ ของค่อยมาเอา ไม่งั้นไม่ทัน โอเค ฮ่า ผ่านนะคะ จบไปอีกหนึ่งวัน ได้อาวุธมาด้วย <laughs> ฉันได้อาวุธมาด้วย ดูเหมือนว่าไอเนี่ย อะไรนะ โครบาร์ มันไม่สามารถฆ่าคนให้ตายได้ภายในครั้งเดียวเนาะ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังดีที่ฉันรอดมาได้นะ หวุดหวิดมาก โอเคค่ะ วันนี้คลาม ก็แซดไทย ฮังกี้ โอ้ย หลายอย่าง ได้อาหารมาก็กินเลย สไลลี่วูนด้วยนะคะ เพราะว่าโดนทำร้ายนิดหน่อย ก็ ต้องไปเอาอันนี้มา ไปเอายามาให้ ก็มียา มี bandage เนาะ ต้องการ bandage แล้วก็มีอะไรอีก คนอื่นคงไม่ต้องการอะไรมาก เอา bandage อย่างเดียว แล้วก็ไปนอนเลยนะจ๊ะ จะได้หายไวๆ ส่วนบูโน่ก็ ตอนนี้อุณหภูมิ 17 องศาคงไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงแล้วนะคะ แจ่มมาก มีใครหิวไหม มาริน very hungry มา รีบทานซะ ส่วนซาท่าก็นอนนะจ๊ะ จะได้หายไวๆ แล้วก็บูโน่นี่ ลองมาฟังวิทยุดูอยากรู้ว่ามีข่าวอะไรบ้าง ข่าวอะไรบ้าง เขาบอกว่า we may expect the upcoming days to be quite cold หมายความว่าจะคูลอีกเหรอ One of our listeners suggests there nothing better than a cup of hot mulled wine แสดงว่าดูเหมือนว่ามันจะมีอากาศเย็นอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ พรุ่งนี้ เย็นแค่ไหนวะ คงไม่เย็นถึงขนาดไม่สบายมั้งนะ มีเพลงนะคะ Classical Music ค่ะ <laughs> จูนเพลงนี้แหละนะ <laughs> เพลงแกเศร้าอีกแล้วแม่ <laughs> มีเพลงที่ดีกว่านี้ไหมเนี่ย ฉันฟังแล้วฉันจะไปฆ่าตัวตายอ่ะ ฉันจะบ้า <laughs> โอเค ก็ของเก็บ เอ๊ะอันนี้รู้สึกจะต้องใช้ใช่เปล่าเมื่อกี้ ถ้าเท่าที่เห็นจำไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ เอาไปก่อนนะคะ ไหนๆเราก็ฆ่าคนหมดแล้ว เราก็ไม่ต้องห่วงละ ห่วงแต่ว่าฉันจะมีอะไรกิน <laughs> คงไม่มีอะไรงัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเนาะ ให้เพื่อนไปนะคะ อันนี้ให้เพื่อน ให้เพื่อน เราก็จะเอาไป2ชิ้น ว่าไง บรูโน่ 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 tired บรูโน่ไปนอนไป บรูโน่ แกเดี๋ยวก็ very tired ขึ้นมาแล้วเซ็งเลย <laughs> แกแบบถ้าแบบเหนื่อยมากๆ โอเค มีคนมาเคาะประตูบ้าน แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใครวะ I got something for you อ๋อ มีคนเอาของมาให้นะคะ ดีมาก ดีมาก ใครเอาของมาให้ เอาอะไรมาให้จ๊ะ อ่ะ ฉันเปิดประตูแล้วเนี่ย ว่าไง สวัสดีค่ะ คุยกับเขาหน่อย เขาบอกว่า thank you so much เขาขอบคุณเรานะคะ thank you for your help ก็ขอบคุณมากที่ช่วยเรา I feel much better อ๋อ ผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นแม่ของลูกนะคะ ที่ลูกสองคนที่มาเอาของกับเราอะนะ I rather not think that would happen to my children if you hadn't helped me. ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเลยถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ช่วยเหลือลูกของฉันนะคะ We haven't got much เราไม่มีอะไรมากหรอกนะ but I saved up some coffee for my husband.
แต่ว่าฉันเนี่ยเก็บกาแฟส่วนหนึ่งไว้ให้สามีที่เลิฟสิทธิ์แล้วก็สามีฉันเนี่ยชอบมันมากเลย แต่ว่าตอนนี้สามีฉันต้องออกไปต่อสู้นะคะ เป็นทหารอะไรอย่างนี้ ซึ่งก็ไม่ได้กลับบ้านมานานแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากเอาของที่มีค่าของแฟนเนี่ยมาให้เรานะคะ โอ้โห มันฟังดู happy ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากเลย ถึงแม้ฉันไม่อยากได้กาแฟเลยนะ แต่ว่าถือเป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆที่เขาอยากมอบให้ เพราะฉะนั้นเราควรจะรับไว้นะคะ โอเค ตอนนี้ก็พร้อมนะ คิดว่าน่าจะไปได้เลย เพลงแม่งโคตรเศร้าอ่ะบอกเลย <laughs> เอาล่ะ โอเค end day ไปเลย มาดูกันหน่อยว่าจะเป็นไงต่อนะ ก็มา warehouse นะคะ ตอนนี้สำรวจไป 44% ซาท่าต้องนอนอีกหน่อยนะ เพราะว่าแผลยังไม่หาย น่าจะให้บรูโน่ไป มารินก็กาดซะ ของที่บ้านมีหมดนะ ก็เอาไปได้ โอเคค่ะ มากันเลย นี่ พร้อมแล้ว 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 คิดว่าน่าจะเป็นทางโล่งๆนะ คิดเอาไว้ก่อนเดา <laughs> ว่าตรงนี้มีของ ตรงนี้ก็ขโมยได้ ทางโล่งโคตร นี่ไงตรงนี้ โอเค ต้องใช้ saw blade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  เสียดายนะความจริงถ้าว่ามาโกะไม่ตายให้มาโกะมาเก็บของนะคะ เพราะว่ามาโกะเป็นคนเก็บของได้เยอะมาก ในนี้น่าจะมีของสำคัญเลย ขอเป็นของดีๆหน่อยนะ ดีๆหน่อยเนื้อ อ่ะ ขอเก็บหน่อย อะไรวะ <laughs> อ๋อ มีปืน มีกีตาร์ โอ้โห กว่าฉันจะได้กีตาร์ ฉันก็จะจบเกมอยู่แล้ว 30 กว่าวันแล้ว อะไรอย่างงี้ ไม่เอา เรื่องมาก มีของให้เก็บด้วย เย่ ขอยาได้ไหม ไม่ยาก็อะไรสักอย่าง งาน พูดถึงได้เลยเว้ย <laughs> ขอเป็นยา พอของเก็บได้น้อยต้องเลือกมากหน่อยนะคะ มีของ มีอาหารหรือเปล่าเนี่ย เห็นโต๊ะ อันนี้เตียง เตียงไม่ใช่โต๊ะ โอ้ ยา ยาดีมาก ฉันอยากได้ ฉันโลภมาก นี่ เก็บของ เก็บของ น่าจะมีอาหาร ทำไมมีพวกใบกัญชาอะไรนี้ล่ะ <laughs> เอาไปเลย ของเก็บจะเต็มอยู่แล้ว ที่เก็บของ เฉพาะในบ้านนี้ก็ โอ้โห เยอะ เยอะ เยอะจริงๆ เยอะมาก โอเค ก็ไม่ได้ต่อเติมอะไรใหม่เลยนะเนี่ย ฝั่งนี้มีอะไรปะ มีที่ซ่อน โอเค เดี๋ยว ขึ้นไปข้างบนสุดได้แต่ไม่ขึ้นก่อน เพราะว่าเห็นด้านล่างก็เลยอยากลงมาด้านล่างก่อนนะคะ นี่อะไรเนี่ยอะไร พอดีฆ่าคนอยู่ก็เลยไม่ <laughs> ได้สนใจเท่าไหร่ อ๋อ ไม่เอาอะ ข้างล่าง ข้างล่าง มีอะไรปะ ดูเหมือนว่าพวกปืนอะไรอย่างเงี้ยที่เราจะได้จาก คนร้ายนะคะ ถ้าเราฆ่าเราต้องเอาเลย เพราะว่าเนี่ยพอกลับมาอีกรอบนึง พวกคนร้ายที่เราฆ่าไปอ่ะเขาหายไปแล้ว ศพมันหายไปแล้วนะคะ ก็ แย่ เอาต้องใช้ซอเบตตรงนี้ด้วยแหละ น่าจะมีของ เฮ้ย น่าจะเป็นยาเลยแหละเนี่ย อยู่ในตู้อย่างนี้เนี่ย โอเค ยาเยอะแล้วก็ยังอยากได้อีกอะนะ โลภมาก เฮ้ย ตรงนี้มีนี่นี่ เฮ้ย มีโจร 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 รันทูเอ็กซิตแป๊บ เดี๋ยว นี่มีโจร มีโจร โอ้โห ไม่เห็น โจรมี3คนนะคะ ไม่ใช่2งั้นขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบน นี่มันมีบันไดอยู่ทางนี้ อะไรเนี่ย แกหลอกฉัน ฉันนึกว่ามี2คนที่ไหนได้ โจรมี3คนนะคะ โอเคมา โอ้โห โจรมี3คนเหรอเนี่ย ดีนะที่ว่าแบบเมื่อกี้มองไปไกลๆอ่ะ ฉันเกือบไปละ ข้างบนมีอะไรปะ มีอะไรไหม มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย โจรมันเปิดประตู เปิดปิด เปิดประตู อ๋อ มันออกไปข้างนอก มันจะเข้ามาข้างในไหมเนี่ย เฮ้ย เร็ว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  หีซ่อนตัวทัน ซ่อนตัวทันดีนะ ซ่อนตัวทันนะ <laughs> เช็คน้อยมาเร็ว มาเช็คน้อยเร็ว มาเร็ว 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 อะไรเนี่ย โหย รีบรีบมาสิ แกรีบเดินมาตรงนี้เลย <laughs> ฉันรอแกอยู่ ฉันรอแกแล้ว ฉันรอแกแล้ว รอแกแล้ว รอขาแกแล้ว <laughs> มันอยู่ข้างนอกนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บหนึ่ง ดูที่ว่ามีที่ อ๋อ ตรงนี้ก็ซ่อนตัวได้ โอเค มันสูบบุหรี่อยู่เหรอ เห็นมันยืนนานจังเลยตอนนี้ตี 3แล้ว เร็วสิจ้า รีบๆเข้ามา โอเค มันเข้ามาละ มันเข้ามาแล้วค่ะ มันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาแล้ว มันจะเสร็จแล้วแน่ มันจะเสร็จแล้วแน่ แกเดินมาอีก แกเดินมาอีก แกอย่าหยุด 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 อย่าหยุด นี่ สับ สับ สับเลย ต้องสับเลย แสดงว่าแรงผู้หญิงอะไม่พอในการฆ่า เพราะว่าตอนที่เอาตัวผู้หญิงมาสังเกตไหมว่า มันไม่สามารถฆ่าครั้งเดียวได้นะคะ แต่พอใช้ผู้ชายเนี่ยมันจะฆ่าครั้งเดียวได้ ฆ่าแบบตายเลยอะ โอ้โห ฉัน ปืนแล้วปืนอีกเว้ย นี่ฉันจะไม่เอาปืนแล้วได้ปะ คือแบบปืนมันเยอะไปแล้วนะ แล้วก็ ปืนไปทำอะไร ฉันไม่เอา <laughs> ไม่เอา แหม มีการเพิกเฉยต่อของสำคัญได้ด้วยนะ เดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวนี้นะ ฮะ <laughs> โอ้โห ของกินเยอะ ของกินเยอะ ตี 4แล้วค่ะ ตี 4แล้วค่ะ รีบๆเลย โอ้โห โอ้โห พระเจ้า ที่นี่ แอมโมอะไรเยอะมาก ฉันต้องมาอีกรอบแน่หนึ่ง แน่นอน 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 โอเค ไปเลย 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 เย่ แจ่มนะคะ อาวุธที่นี่เยอะจริงๆนะ เก็บไว้ก็ดี